มาเก็บกันครับ นี่ครับ นี่ครับ จุ่มนะครับ มาจุ่มนะครับ นะครับ ได้สามดอกแล้วครับ ย่างมาได้สามดอกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพามาหาเห็ดยูคาคือเก่าครับ ช่วงนี้มาหาเห็ดนะครับ บ่ได้หาลงป่ากับฝนบ่ตกครับ มาแถวที่เก่าที่เดิมนะครับ ป่ายูคาบ้านดงค้านะครับ อำเภอบ้านดุงครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ดินอยากแห้งๆ นิดหน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งกัน ฝนบ่ตกหลายมื้อครับ นี่ก็เจ้ากลับมาหาเคลียร์ไปแล้วเต็มนะครับ เบิ่งนี่เปลี่ยนเลยครับ ฮอยเคลียร์นะครับ เอาไปหาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ เห็ดขาวครับ ช่วงนี้เป็นเห็ดขาวแล้วครับ ออกครับ เอาครับ ย่างเบิ่งกันครับ โอ้ย ได้แล้วครับ ดอกแรกแล้วครับ เข้ามา โอ้ย สามดอกนะครับนี่ ดอกกำลังเป็นตุ่มเลยครับนี่ เห็นไหมครับ โผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ นี่ ดอกตุ่มๆ นะครับ เดี๋ยวไปเห็นครับ นี่ครับ สามดอกครับ มาเก็บกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จุ่มนะครับ มาจุ่มๆ นะครับ อ๋อครับ ได้สามดอกแล้วครับ เพิ่งย่างมาก็ได้สามดอกแล้ว เอา ย่างเบิ่งอีกเลยครับ เกิดดีครับ ป่านี่เกิดดี ขนาดบ่ได้เคลียร์นะครับเนี่ย นี่ยังห่างครับ ดินมันสิแห้งๆ เนาะ ดินแห้งๆ ฝนมาตกห่างๆ ครับ คนก็หาหลายนะครับนะ ฮอยเคลียร์ เป็นฮอยเคลียร์ครับ เนินเขาพวกนี้ออก พวกเนินเขาพวกนี้ออกข้างบน มันเกิดมาทัน ไปสี่ดอก โอ้ เห็ดเถาตัวนี้ เห็ดเถาเห็ดเถา ไม่อยากหาอยากแรงหน่อยนะครับเนี่ย ฝนมาตกหลายมือครับคนกลับมาหลายเอานะครับได้แล้วพออย่างนี้ครับ ยางจนขาลายเป็นแซงครับแต่เด็กแต่ละดอกเห็นไหม คือเอาเคยมากนะครับเห็นไหม นี่ครับ สวยนะครับ ดอกเล็กๆครับ เหลือจากคนเก็บแล้วมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันเกิดขึ้นมาเรื่อย ปลาเก่าเนี่ยครับปลาเก่าเขามาเก็บหลายรอบครับปลาเนี่ยครับเคยถ่ายหลายรอบครับ ปลานี่เกิด ดีก็มูครับ แถวนี้เขาพอดีเข้ามา บ้านญาตินะครับบ้านญาติ เป็นปลายุค่าอยู่นี่ครับปลายุค่าญาติ กันเห็นครับเนาะ หายากจังหน่อยครับช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ้ง <laughs> รวมๆตอนสุดท้ายแล้วว่าจะได้หลายเล็กมาเก็บสองคนนะครับเลย มาเก็บสองคนครับใหญ่แล้ว บางหนึ่งกับมีคนเก็บครับบางหนึ่ง เมื่อกี้กับมีคนเก็บหาพึ่งกัน ออกไปนะครับเนาะ อีกอยู่ปลาก็มีครับปลาถัดกันไปก็เห็นคนเก็บครับ คนเขามาซุมือครับขนาดว่า แห้งนี่ ขนาดว่าดินแห้ง มันก็ยังเกิดมาให้คนได้เก็บอยู่เลยครับ ห้อยเคียก็หลายครับห้อยเคียเปลี่ยนไม่ไล่ผมครับ ปลายูคานี่บ่ต้องตัดหนาบ่ต้องเคลียร์อย่างยาก ห้อยเคลียร์จนเปลี่ยนไม่ไล่ครับ รู้จักว่าไม่ไล่ ครับเดี๋ยวเขาปรับลงไปเรื่อยครับ เอาครับนี่ยางมานี่เขามา พอเห็ดเถานะครับ ดอกบานแล้วนะครับมาครับ ปรับกล่องก่อน ใบไม้ออกครับ โอ้โหเถาอีดีครับนี่ครับ เนี่ย ดอกเถาแล้วครับ ปล่อยมันเป็นเสียซะเนาะครับนะ นี่ ปล่อยมันเป็นเสียซะ มีเสียเกิดต่อไปครับ โอ้ หามึงไหมฮะ ครับ ยางมาพลอยครับนะครับ น้อยๆครับตัวที่พอแต่ละดอกนะครับ ลองปล่อยนะครับเห็นไหมครับย่างมา นี่ครับดอกน้อยๆครับนี่ครับ ดอกน้อยๆ เก็บไปได้แต่ละดอกครับ มื้อนี้ หายากเพราะว่าดินมันแห้งครับ ดินมันแห้งคนก็มาหาหลายคือเก่าครับ ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ครับ ผู้ใดที่ผ่านเข้ามาให้หลงเข้ามานะครับนะ เบิ่งคลิปแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเด้อ กดติดตามเข้ามาติดตามตัวแดงๆครับกดติดตามแล้วก็ กดว่าติดตามทั้งหมดนะครับแล้วก็ มันที่กิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ เวลา ช่องผมได้อัพคลิปนะครับเด้อใหม่ๆนะครับที่ได้ แจ้งเตือนนะครับเด้อ ฝากไว้นะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเอา ปล่อยแล้วครับ ดอก บานครับนี่ครับดอกบานครับ ครับดอกบานครับดอกบานแต่ว่าบ่ใหญ่ครับดอกบ่ใหญ่ นะครับโอ้ยดอกนึงครับ อยู่ช่วง กลางร่องครับ โอ้สองดอกครับสองดอก ดอกตูมครับ อุ้ยเละหมดเลย โอ้นี่มันเปื่อยเลย ดอกน้อยๆเละเปื่อยแล้วครับ ได้เท่านี้ครับ ต่อไป ปลาบางไงเหมือนเลยครับปลา ลูกค้าอยู่นี่ นะครับ มาพอเห็ดยังเห็ด เห็ดเอ็นว่าเห็ดยัง เห็ดขี้กระเดียนมัน นี่เห็ดขี้กระเดียน เก็บไปก่อน เห็ดขี้ไก่เดือนว่าสันว่า ไหน ไปครับ
นี่เห็ดอะไรตัวนี้ เห็ดนก
นี่บ่
เห็ดนก
นั่นแหละ
กินให้เจ๊ก็บ่กิน
นี่เอาถิ่มเลย นี่ได้ส่ำนี้ครับ เก็บมาแล้วมื้อนี้ได้ส่ำนี้สองคนนะครับ <laughs> ผมสิได้แต่ดอกน้อยๆ นะครับเนาะ นี่เนาะ ดอกน้อยๆ ก็งามนะครับ แต่ว่ามันบ่หลายนะครับ นี่ดอกมันบานครับ ดอกมันบานครับ หลายครับ ได้จักแกงหน่อยนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็จะขอลาไปด้วยภาพเห็ดบานๆ นะครับนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับนะ และกดติดตามไว้นะครับนะ ช่องวิถีชุมชนครับ เป็นกำลังใจให้กันเลยนะครับนะ คนอีสานบ้านเฮาครับ คนอุดรนี่ครับ คนจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่องวิถีชุมชนเฮานะครับนะ คนอุดร จังหวัดอุดรธานีครับ อำเภอทุ่งฝนครับ บ้านกุดข่านะครับเนาะ เจ้าของช่องเพิ่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ